ได้การอย่างไรบ้างอีบัวไหล
หามีข่าวศึกแต่น้อยไม่เจ้าค่ะ
มึงไปถามที่ใดมาถึงไม่ได้ข่าวศึกเลย
ข้าเจ้าไปที่ประตูหน้าเมืองมาเจ้าค่ะ
โง่นัก พวกข้าไทยต่ำสะทุนเยี่ยงมึงมีหรือทหารมันจะบอก มันก็นึกว่ามึงทำตัวแม่รีแม่แรดใส่ ให้ท่ามันเสียมากกว่า
ข้าเจ้าแก่แล้วรุ่นแม่มันแล้วพวกมันไม่คิดเยี่ยงนั้นดอกเจ้าค่ะ
ว่าได้หรือ เหตุใดไม่ไปถามหน้าตลาดเวียงหรือริมน้ำเล่า พวกพ่อค้าวานิชต่างเมืองอาจจะได้ข่าวศึกบ้าง
จริงสิเจ้าค่ะ
ไปสิ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
กลัวพลาดท่า ถูกงูมันแว้งมาฉกกัดใช่หรือไม่ ขว้างงูไม่พ้นคอมันก็เป็นเยี่ยงนี้แหละ
ทำอย่างไรเล่าเจ้าแม่ ข้าทำทุกอย่างเพื่อให้ความฝันของเจ้าแม่เป็นจริง เหตุใดเจ้าแม่ต้องมาด่าว่าข้าด้วย
อยากเป็นใหญ่ ไม่จำเป็นต้องมีอำนาจสูงสุดในเมืองทิพย์ดอก
ไม่ได้เป็นเจ้าหลวงนั่งต่างทอง แล้วจะมีอำนาจสูงสุดได้อย่างใดเล่า
ได้สิ เป็นพระมหาเทวีเจ้า หากคุมผัวได้ เจ้าหลวงก็เป็นเพียงแค่หุ่นให้เราเชิดชักเท่านั้นเอง
ให้ข้าเป็นเมียไอ้คลองภพหรือไอ้ตองแปง ข้ายอมตายเสียดีกว่า เจ้าแม่ก็รู้นี่เจ้าคะ ว่าคนที่ข้ารัก มิได้อยู่เมืองทิพย์
หากแม่ทำให้เจ้าม่านฟ้า ได้เป็นเจ้าหลวงเมืองทิพย์ล่ะ
เจ้าแม่
ต่อไป อย่าทำการใดที่มันวู่วามแบบนี้อีก เกิดเป็นหญิง ก็ต้องรู้จักใช้มารยาหญิงให้เป็นอาวุธ แล้วก็ต้องใช้ให้ได้ผลด้วย
อีเฟือง มึงขวางทางกูด้วยเหตุใดกูมีการสำคัญไปพูดกับเจ้านางปิ่นมณี
ข้าขวางเองเสียเมื่อใด เองวิ่งชนข้ากำลังเรากับช้างพังหลงป่า
อีเฟืองมึงว่ากูเป็นช้างเหรอ
ใช่หรือไม่ใช่ก็ก้มดูสารรูปตัวเองสิอีบัวไหล
อีเฟือง
หยุดนะ ทะเลาะกันเสียงดังลั่นเข้าไปถึงฝ่ายใน ผิดกฎมนเทียนบานไม่รู้หรือ
อีเฟืองมันวิ่งชนข้าเจ้าเจ้าค่ะ
ไม่จริงเจ้าค่ะข้าเจ้าเดินของข้าเจ้าอยู่ดีๆแต่อีบัวไหลมันวิ่งชนข้าเจ้าเอง ไม่รู้ว่าจะรีบร้อนไปที่ใด
เอ็งไปที่ใดมา ยายจึงต้องรีบร้อนด้วย
เออ
ข้าถาม ตอบเร็วๆ
เออข้าเจ้าไปถามข่าวศึกที่ตลาดริมน้ำมาเจ้าค่ะ
วางข้าวลงบัดเดี๋ยวนี้ อีบัวไหล ข่าวศึกเกี่ยวอันใดกับมึง ผู้ใดใช้ให้มึงมาถามข่าวศึก
ข้าเจ้าใคร่รู้เองเจ้าค่ะ พันปี
อย่าปลดข้าอีบัวไหล ถ้าข้าไม่ฉลาดพอ ข้าคงไม่นั่งลอยหน้าอยู่บนเสลี่ยงดอก อีปิ่นมณีหรืออีทิพย์ ที่อยากรู้เรื่องข่าวศึก
ข้าเจ้าใคร่รู้เองจริงๆนะเจ้าค่ะ
สงสัยมันแอบมีผัวเป็นทหารเลยกลัวผัวตายกับ
จำไว้นะอีบัวไหลอย่าสารแหน่นะ ไปบอกนายของมึงด้วย
ก็เพราะเพลิงพระนางครองแผ่นดิน